สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนครับ สำหรับคลิปที่เจ็ด <laughs> สำหรับการฝึก เริ่มต้นเป็นยูทูบเบอร์ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ ร้านค้า ก็คือไดโซะที่เดิมแหละ แต่ว่า อันนี้เพิ่งเริ่ม เริ่มต้นเดิน ตอนนี้รู้ไหมกี่โมง ประมาณ สี่โมง ห้าโมงละ <laughs> ต่อรองกับตัวเองว่าจะออกไปข้างนอกดีไหม คือมันใช้เวลาทั้งวันนะ ตอนนี้เดิน อยู่ข้างๆโรงเรียน ยังไม่เคยเข้าไปสักที ตอนนี้เดินอยู่ ถนน เอ่อ ที่เป็นสวนเป็นอะไรแบบนี้ ข้างๆเนาะ ข้างๆสวน ข้างๆโรงเรียน ตอนนี้กำลังเดินตัดไปที่ถนน <laughs> หวังว่าเขาจะไม่ว่าอะไรนะ เพราะว่าเขาปิดเอาไว้อะด้านเนี้ย ข้ามโซ่แล้วตอนนี้ ส่วนทางทางนี้เนี่ยผมไม่ค่อยเดินเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามัน มันเป็นโล่งๆอะ ถนน เอ้ยไม่ใช่ รถมันเยอะ ดอกไม้เยอะดี เริ่มต้นวันนี้ด้วยกิจกรรมแรก เดี๋ยวจะเดินลงเขา เขาจะว่า เป็นบ้าอะไรปะ เฮ้ย วันนี้มีลูกหม่อนด้วยอ่ะ ทำไมไปที่ไหนมีแต่ของกิน ไม่น่ามีงูนะ เดินผ่านอุโมงค์ เป็นอุโมงค์เนี้ย เดินมาทางเดิม วันนี้มีขวาย เอ้ย วันนี้มีหลายความรู้สึกมาก ทั้งแบบว่า เฮ้ย เหมือน หมดความกล้า เฮ้ย จะให้ดูอะไร โอเค เดี๋ยวลาน้องแมว วันนี้รู้สึกแบบว่า ไม่มี <laughs> ไม่มีพลัง ไม่มี ไอเดีย ไม่มีความคิดแม้กระทั่งแบบว่า อยากจะออกมาห้องนะ พอดีเดินผ่านตึก น่าสนใจดี สวยดี
컸으면 좋겠습니다. 국민가게 다이소.
โอ้ยหนัก เอามืดตึ๊บเลย เอา <laughs> ไฟติดพอดี เดินไปเดินมา ผมไม่มีไอเดีย ไม่รู้จะคิดอะไร ไม่รู้จะพูดอะไร ผมก็เลยมุ่งหน้าไปซื้อของ พอดีไอ้น้ำยาซักผ้าหมด ฉะนั้นวิดีโอ อี พี นี้ <laughs> อี พี นี้ เป็นการเดินไปซื้อของแล้วก็รีวิวของที่ซื้อมาแล้วกัน เออ วันนี้ได้น้ำยาซักผ้ามาสองอัน เพราะว่านานๆไปทีก็จะได้แบบว่าหมดช้าอะไรเงี้ย นี่ประมาณเจ็ดสิบบาทเอง เจ็ดสิบห้า สองจุดห้าลิตร อันนี้เอามาจากบ้านเราเนี่ย โห ขยันถือมาก มาไกลนะเนี่ยถุงเนี่ย กล่องพลาสติก เอาไว้ใส่ ใส่ของ ใส่ของกิน อาจจะไป อาจจะเอาไว้ใส่แซนด์วิชอะไรเงี้ย เวลาทำ ทำอะไรสักอย่างออกไปกินข้างนอกเนาะ เออ ก็จะได้ประหยัดตังค์นิดนึง สามอัน สามอันยี่สิบห้าบาท เอาไว้ทำไฟสตูดิโอ สตูดิโอตัวเอง สิบบาท เจ็ดสิบห้าบาท ก็ได้ผ้าขนหนูมา ผ้าขนหนูสนาม ยี่สิบห้าบาท ไม่รู้ผืนใหญ่ป่ะ ไม่น่าจะใหญ่มาก แกะดู ก็ไม่ไม่นะ ผมไม่ต้องใช้ผืนใหญ่ เพราะว่าผ้าเช็ดตัวอันเดิมผมอะเล็กนิดเดียว เนี่ย <laughs> แต่ว่าดำหมดละ อันเดิมที่มีมันเป็นแบบน่ากลัวน่ากลัวเป็นแต่เหล็กๆอะไรเงี้ย อันนี้เป็นขอบพลาสติก กระเป๋าจักรยาน แต่ว่ามันใช้อย่างนี้ได้ด้วยอะ ใช้สะพายหลังมีสายให้ยาวๆอะ ร้อยยี่สิบอะ ประมาณร้อยยี่สิบ เนี่ย ดีอะ เท่เนี่ย โคมไฟสนาม โคมไฟกลางเต็นท์ ผมมีถ่าน สาม เอ เล็กๆเนาะ แต่ว่านี้มัน สอง เอ เฮ้ย จบแบบไม่จบ <laughs> ทำสปาเกตตีกิน นี่เป็นหมู ที่ผมทำเป็นตารางตารางไว้จะได้แบบว่าหักง่าย แล้วก็ใส่กุ้ง Garlic onion.